เรารู้สึกว่าหูดังเราเนี่ยครับมันสั้นแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราทำจมูกให้มันสวยขึ้นเนี่ยมันจะมีมิติแล้วก็ดูดีขึ้นครับผมวันนี้มาเสริมจมูกที่หมอต่อครับ Chiang Mai ALIST Clinic ครับผมทรงนี้คือนอดบะหมี่ในใจเลยแต่ว่าอยากให้คุณหมอออกแบบให้รู้สึกว่าแค่อยากให้มันดูเป็นธรรมชาติแค่นั้นเลย
วันนี้มาทำจมูก
ใช่ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับคุณหมอ
ทำไมถึงตัดสินใจอยากทำจมูกเลย
ด้วยความที่งานต่างๆเนาะแล้วเรารู้สึกว่าผู้ดังเขาเนี่ยมันสั้นเราก็เลยอยากที่จะทำให้มันมีมิติมากขึ้น
ทั้งถ่ายแบบเอยขึ้นเวทีประกวดเอยมันก่อนแล้วมันต้องใช้มุมแสงเขาเรียกต้องการมิติของใบหน้าแล้วก็จมูกเนาะก็เลยอยากทำแล้วเวลาถ่ายปกติมันออกมาจะไดมันหายตรงจมูกมันเนาะ
แม่นแล้วครับ ใช่ครับ จริงๆมันก็บ่เชิงหายแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันสวยได้มากกว่านี้
เดี๋ยวหมอประเมินให้ก่อนเนาะ
ได้ครับ
คือเป็นคนที่มีฐานจมูกอยู่แล้วนะอันเนี้ยคือฐานจมูกคือสูงระดับหนึ่งเลยแต่เพียงแค่ว่าจมูกของน้องนอตกว้างฐานมันกว้าง
อืม
แล้วเวลาพอถ่ายปุ๊บมันเลยเหมือนว่าหน้าเรามันแบนมันก็เลยเป็นงานหนักของช่างแต่งหน้าพี่เลี้ยงนิดนึงก็ต้องไฮไลท์แบบคือมันเห็นเป็นสันชัดขึ้นหน่อยเดี๋ยวคอนเซปต์ของหมอวันนี้เนาะจะทำให้แบบตรงสันเนี่ยมันดูเรียวขึ้น
ใช่ ใช่ครับ แม่น ครับ
แล้วเวลามันมีเงาอย่างมาตกกระทบเวลาขึ้นเวทีถ่ายบงถ่ายแบบมันจะเห็นชัดมากขึ้นก็จะเด่นขึ้น
อืม
อ่าเวลาขึ้นกล้องก็จะได้แบบดูมีมิติแล้วดูเป็นจุดเด่นมีทรงตี้ใครได้ก็ครับ
อ่าจริงๆผมแค่อยากให้มันดูไปธรรมชาติเลยก็ให้คุณหมอออกแบบให้แล้วกัน
เอาเน้นเป็นความธรรมชาติแต่ยังออกมาแบบเท่ๆ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ขึ้นกล้อง
อยากเป็นลูกบ่าวลูกบ่าวหมอต่ออย่างนี้
ได้เลยสบายเยอะลูกเบานะขนาดเต็มที่ปังทุกคนนะทำไปนี่เริ่มต้นต้องเลือกไซส์ซิลิโคนให้เหมาะกับขนาดที่เขาอยากได้ก่อนเออถ้ายาวเกินไปแล้วมาตัดสั้นก็จะมีความตลกถ้าสั้นเกินไปก็จะเหินแบบเปิงอันนี้เป็นจมูกหลังทำเสร็จนะครับทรงที่เราคาดหวังไว้เนาะจะเป็นสันตรงแล้วก็ปลายธรรมชาติคือไม่ได้พุ่งเวอร์ฐานเดิมของน้องถ้าใครจำไม่ได้นะคือมีสันจมูกเดิมอยู่ละแต่มันกว้างแล้วเวลาถ่ายรูปหน้าตรงอ่ะมันขาดมิติหมอก็เลยทำให้สันนะฮะเห็นไหมว่ามันจะถูกดึงเข้ามาตรงนี้
อืม ครับ ครับ
เวลาถ่ายดูหน้าตรงจะเริ่มมีมิติความสูงจะเริ่มแค่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ไม่มีซิลิโคนนะฮะ
ครับ
ถ้ามีซิลิโคนตรงนี้คือโด่งไปนะจะไม่ได้สัดส่วนสัดส่วนที่ดีเนาะหน้าผากลงโค้งมานิดนึงก็จะเป็นสันตรงแล้วก็ปลายธรรมชาติ
ครับ
มีการตะไบเพิ่มอินเตอร์โดมตรงปลายแล้วก็เอลิสทิปล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวหลังทำเสร็จเดี๋ยวจะมีสอนวิธีดูแลตัวเองกินยาคือทำยังไงทำให้แบบมันยุบบวมเร็วๆอ่ะหายช้ำหายบวมเร็วๆโอเค
ได้ครับ ครับก็ตอนนี้คือยังหันทรงประชาติเนาะแต่ว่าทรงที่คุณหมอออกแบบหุ้นนอตเนี่ยก็คือทรงโด่งแต่ว่าก็ยังดูเป็นธรรมชาติเนาะถ้าใครมีความสนใจอยากทำจมูกนะครับมาที่นี่ได้เลยครับน็อตแนะนำจริงๆเนาะสวยและเป็นธรรมชาติรอติดตามผลตอนมันยุบบวมกันเนาะ
A choice for yourself.